สวัสดีครับวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรน้ำกระชายทูโทนนะครับน้ำกระชายชาไทยน้ำกระชายชาเขียวแล้วก็น้ำกระชายกาแฟนะครับรสชาติออกมาเข้ากันมากๆเลยครับผมก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ ในส่วนของน้ำกระชายนะครับเราจะใช้กระชายอยู่ทั้งหมด200 กรัมนะครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็นำกระชายมาหั่นหัวหั่นปลายออกนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อที่จะนำไปปั่นนะครับหั่นให้ครบทั้งหมดเลย เมื่อครบแล้วนะครับก็จะได้แบบนี้เลยครับ จากนั้นก็นำกระชายของเราไปปั่นนะครับใส่ลงไปในโถเครื่องปั่นเลยครับ ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ750 มิลลิลิตรครับผม จากนั้นก็ปั่นให้ละเอียดได้เลยครับสูตรวันนี้จะใช้เป็นสูตรปั่นนะครับ หลังจากนั้นก็นำมากรองสักหนึ่งรอบครับกรองด้วยผ้าขาวบางนะครับ บีบน้ำออกมา ช้อนฟองออกเพื่อไม่ให้ขมจนเกินไปนะครับ แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับเราจะมาชงในส่วนของกาแฟชาไทยแล้วก็ชาเขียวก่อนเลยนะครับปริมาณที่ใส่ก็ใส่ตามนี้เลยนะครับกาแฟ2ช้อนโต๊ะผงชาไทย2ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงชาเขียวนะครับ2ช้อนโต๊ะพี่บิ๊กใช้เป็นยี่ห้อชาตามือนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำร้อนลงไปปริมาณก็ตามที่ขึ้นโชว์เลยนะครับ คนสักเล็กน้อยนะครับผม หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อนประมาณ2นาทีนะครับ เมื่อครบเวลาแล้วเราก็นำกาแฟ ชาไทยนะครับแล้วก็ชาเขียวมากรองเอาแต่น้ำนะครับ ไม่ต้องบีบแรงจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะทำให้ชาของเราขมหรือว่าฝาดได้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปตามปริมาณนี้เลยครับผม เมื่อครบแล้วก็คนให้น้ำตาลละลายดีเลยครับ ในส่วนของแก้ววันนี้นะครับใช้ขนาดแก้ว22ออนซ์นะครับหลังจากนั้นก็ใส่กาแฟชาไทยชาเขียวที่เราชงไว้ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยเกลือสักเล็กน้อยนะครับเพื่อความชุ่มคอนะครับผม จากนั้นนะครับก็เติมน้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วเลยครับ เมื่อเต็มแก้วแล้วเราก็ใช้แก้วกดๆลงไปให้น้ำแข็งแน่นๆนะครับเพื่อเวลาที่เราเทน้ำกระชายลงไปจะได้แยกชั้นสวยๆนะครับผม ประมาณนี้ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำกระชายลงไปปริมาณก็ขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะครับ สังเกตว่า น้ำกระชายกับชากับกาแฟของเราก็จะแยกชั้นกันสวยเลยนะครับผมหลังจากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะนำไปกินเราก็ต้องคนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีก่อนนะครับเพราะว่ากระชายเราไม่ได้ผสมน้ำตาลนะครับเราจะอาศัยความหวานจากในตัวของน้ำชาแล้วก็น้ำกาแฟนะครับผมพี่บิ๊กก็ได้นำมาชิมแล้วนะครับรสชาติที่ออกมา มีความเข้ากันมากๆเลยนะครับผมแต่ว่ากลิ่นของกระชายเนี่ยจะโดดกว่ากลิ่นของน้ำชานะครับ เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ หรือว่าใครจะลองนำสูตรนี้ไปลองเพิ่มเป็นเมนูในร้านน้ำชงก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของการคำนวณต้นทุนเดี๋ยวพี่บิ๊กจะโพสต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตรงบริเวณคอมเมนต์นะครับว่าตกแก้วละเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ